ชุมชนบุรีรัมย์ร่วมใจ ร่วมเป็นเจ้าของบ้านที่ดี จัดเตรียมทั้งอาหารว่างและขนมพื้นบ้าน ทั้งน้ำเสาวรส ไอศครีมเสาวรส ข้าวหมาก ข้าวต้มปิ้ง ข้าวต้มด่าง กลอยมะพร้าวอ่อน และผลไม้สดอีกหลากหลายชนิด ร่วมต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชน คณะทีมงาน และนักแสดงจากภาพยนตร์ The Magic Seeds มหัศจรรย์เมล็ดพันธุ์เหนือมิติ เข้าร่วมพิธีบวงสรวงภาพยนตร์ ณ ศาลหลักเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากจัดเต็มในงานนี้แล้ว ชุมชนบุรีรัมย์ร่วมใจยังอาสาจัดเตรียมขนมพื้นบ้าน และผลผลิตจากพื้นที่ในจังหวัดบุรีรัมย์ให้กับกองถ่ายตลอดระยะเวลาที่ถ่ายทำ เพื่อแสดงถึงความร่วมมือและความเข้มแข็งของชุมชน ที่พร้อมร่วมแรงร่วมใจกันต้อนรับแขกผู้มาเยือนอย่างอบอุ่นและน่าประทับใจ
ขนมบุรีรัมย์ก็อร่อยซะด้วย
พวกเราก็ว้าวุ่นสิคะ